เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แนวมุ่งตรงถนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาเด๋าวขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจะดดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเรา,าเบาๆพอสบายสบาย หลับตาเบาๆพอสบายๆยอย่าไปบีบเหลือกตาอย่ากดลงในตานะจ๊ะหลับตาพริมๆเบาๆสบายสบาย แล้วกาทำใจของเรานะ่ะให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วอกให้คลายความผูกพันทิ้งทุกอย่าง ล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุน่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับทินเนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะโดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงจากสเสดอทะลุปไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุปไปด้านซ้ายเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดการเบงกากรบาดจุดตัดจะเล็กเท่ากับลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียวกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของตัวเรานะจ๊ะแล้วก็เป็นต้นทางไปสู่อายตนานิพานที่พระบิทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายตะเริ่มหยุดใจของท่านอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ เป็นตำแหน่งที่สำคัญทีเดียวท่านหยุดใจนิ่งอย่างเดียวโดยไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนจากนี้ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งท่านเป็นพระอาหารหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระอาหารหันต์ทั้งหลายหยุดใจนิ่งอย่างเดียวเพราะฉะนั้น แล้วก็รวมใจไาหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆที่ศูนย์กลา,างกายฐานที่เจด็ดหรือจะไม่ง่ายๆไปอยู่ในบริเวณกลางท้องของเราในระดับที่เรามั่นใจว่าเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือจะทำใจนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆ บายแล้วก็กำหนดบริกรรมอนิีมิดขึ้นมาในใจนึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่งหรือก้อนน้ำแข็งใสใสใสบริสุทธิ์กลมกรอบตัวมันดวงแก้ว ใสบริสุทธิ์เหมือนเพชรที่จรละไในแล้วนะจ๊ะไม่มีตำหนิเลยโตแค่ไหนก็ได้อย่างน้อยก็โตกับแก้วตาของเรานะจ๊ะไอ้นึกถึงภาพนี้อย่างเบาเมาสายสบาย คลายเรานึกถึงสิ่งที่เราชอบเราคุ้นเคยช่นเรานึกถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวบนท้องฟ้าอย่างนั้นเป็นต้นนะจ๊ะนึกอย่างสบายเบาเบาสบายให้ต่อเนื่องกันไปอย่าให้เผลอนะจ๊ะ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาเบ,า,บาสบายสายโดยให้เสียงคำอ่านาดังออกมาจากในกลางท้องเราภาวนาว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สัมมาอรังทุกลังที่ภาวนาสัมมาอรังเราจะท้อไปเลยตรึกนึกถึงดวงใสๆดังกล่าวนี้นะจ๊ะใสเหมือนน้ำแข็งใสเหมือนกระจกคันช่องที่เราส่องเอาหน้า ใสเหมือนเพชรสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่ต้องนึกอย่างเบาเบาสบายๆไม่ไปลุ้นไปเล่งไปเพ่งหรือไปจ้องแต่ให้นึกเบาเบาสบายสบาย นึกได้แค่ไหนที่สบายเราก็เอาแค่นั้นไปก่อนนะจ๊ะเช่นนึกได้แค่ห้าซัวๆล,ลังลาสิบเปยี่สิบสมสิบเอร์ซเมื่อเทียบกับเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอกอย่างนั้นก็ได้นะจ๊ะนึก อย่างนั้นไปก่อนให้ต่อเนื่องกันไปอย่างเบาเบาสบายสบายนิงน่งนิ่งนุ่มนมเบาเบาสบายสบายพร้อมทั้งผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะให้ผ่อนคลาย และนึกภาพภายในไปด้วยส่วนคลายถนัดนึกถึงองค์พระพุทธรูปจะนึกถึงเป็นองค์พระแก้วขาวใสบริสุทธิ์แทนดวงแก้วก็ได้นะจ๊ะให้ท่านนั่งขัดสมาะอันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรานึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นก่อน แต่ต้องนึกอย่างสบายเพราะว่าการเดินทางเข้าไปสู่ภายในนั้นต้องเริ่มต้นที่เบาสบายง่ายๆใจเย็นเย็นไม่ได้ดังใจก็ไม่เป็นไรอย่าไปหึดหัดนะจ๊ะถ้านึกไม่ออก ก็ไม่ต้องนึกแค่ทำความรู้สึกว่าใจเราอยู่ในกลางทองหรือว่าทำความรู้สึกว่ามีดวงใสๆสหรือองค์พระใสใสท่านตั้งอยู่แล้วในกลางทองเป็นแต่เพียงเรายัางมองไม่เห็นแค่นั้นแหละให้รู้สึกว่ามีอยู่ แล้วก็ทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลพร้อมกับภาวนาในใจเบาเบาส,สบายสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมา อรังภาวนาไปเรื่อยๆประคองใจไปเรื่อยๆถ้ามีความรู้สึกว่าเริ่มกดลูกในตาลงไปดูแล้วเริ่มรู้สึกตึงที่กระบอกตาหัวคิ้วหน้าผากกล้ามเนื้อของร่างกายเริ่มเกร็งแล้วแล้วก็ปลือปลือ,อตามาสักนิดหนึ่ง เยอะเปลือกตาขึ้นมาสักนิดนึงแต่เราทอดสายตาลงต่ำปลือปล้อตาสักนิดแล้วก็ทอดสายตาลงต่ำพอมีความรู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วจากการกดลูกเลนตาไปดูแล้วก็ค่อย ปิดปเลิกตาเบาเบาใหม่แล้วข็นึกไปสบายสบายทำซอบๆนุ่มๆเบาๆเ,เหมือนขนนกที่ล,ล่องลอยอยู่ในอากาศนะจ๊ะฟองเบาล่องลอยบรรยากาศแล้วก็ตกกระทบผิวนะ้ำอย่างแผ่วเบา ต้องนิ่งนงนุ่มนมเบาๆสบายสบายใจเย็นเย็นใจใสๆสเย,ยือกเย็นให้บริสุทธิ์ให้เกลี้ยกล่าจากสิ่งที่เป็นมนลทินของใจปล่อยวาง จากความผูกพันความคิดเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานและทำใจสบายๆทำประหนึ่งว่าเรากำลังข่าวเฝ้าพระสมม้อสูพระเจ้าฟังธรรมปฏิบัติธรรมเฉพาะพระพักต่อหน้าพระเจ้าอย่างนั้นเราดุดว่าพระองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่นะจ๊ะ ให้ใจใสใสเย็นเย็นโดยเฉพาะสมเดนรุ่นกองบรรสถานาพันรูปที่เตรียมตัวจะบวชจะได้อุปสมบทได้สองชั้นภายในเข้าถึงพระในตัวแม้เป็นกุศลนิมิตเห็นองค์พระ ใสๆสชัดใสจำอย่างนั้นก็ได้นะจ๊ะแต่ยังน้อยก็เป็นดวงใสๆใสซึ่งเราก็จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจและรับระคองใจให้อยู่ภายในอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นการบำเพ็ญสมณะธรรมธรรมของสมณะผู้มีความสงบกายสงบวาจา สงบใจแล้วกายวาจาใจที่สงบที่หยุดที่นิ่งนั่นคือกายวาจาใจที่บริสุทธิ์บริบูรณ์สมควรแก่การเป็นสมณนะใจที่อยู่เป็นสุขแล้วจะสงบนิ่งอยู่ภายในเยือกเย็น สุขสดชื่นเบิกบานเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อการบวชในคราวนี้จะได้เป็นมหาคุศลเป็นมหากตักุศลอันยิ่งใหญ่รครั้งหนึ่งในชีวิตที่เด็กเกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพร,ะพ,ระพุทธศาสนาเป็นลูกผู้ชาย มีบุญเก่าได้บำเพ็ญในกรรมปารมีมาก็จะได้มาบวชสร้างบารมีเพิ่มเติมนอีกเราก็จะได้บวชให้ได้สองชั้นบุญนี้ก็จะเกิดขึ้นกับเราเกิดขึ้นกับบิดามารดาโยมพ่อโยมแม่หมู่ญาติญาติสนิทพิสหายสัมบนันธชน รวมถึงตลอดสปปรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นการสร้างมาหากุศลนันยิ่งใหญ่ทีเดียวจะได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในเพศของสมณะเพราะฉะนั้นเราให้ตั้งใจกันให้ดีเช้านี้อากาศกำลังสดชื่นเย็นสบายเหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ประกอบความเพียรให้กลั่นกล้าอย่างถูกหลักวิชาก็าให้ตั้งอกตั้งใจระครับประคองจให้หยุดนิ่งให้ลูกทุกคนสมหวังตั้งใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ